นิทานธรรมะ เรื่อง มหานรกแปดขุม ตอนที่หก ไฟแค้นจากคนไร้เสียง นรกขุมที่หก ตาปะนะนรก นรกแห่งผู้มีใจโหด ความไร้เมตตา และการทรมานผู้อื่นอย่างเลือดเย็น เมตตาเป็นไฟอุ่น แต่ความโหดร้ายคือไฟที่เผาตัวเราเองในวันข้างหน้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดไม่มีเมตตาต่อสัตว์โลก ย่อมไม่มีเมตตาต่อตนเองในโลกหน้า นายอัศวิน ชายวัยกลางคนเจ้าของฟาร์มสัตว์ขนาดใหญ่ ด้านหน้าดูเป็นคนใจบุญ แต่เบื้องหลังเขาคือคนไร้ใจ ที่คนงานขนานนามว่า เจ้านายนรก เขาบังคับให้ลูกน้อง ฝืนฉีดยาเร่งโตให้สัตว์ ทั้งที่บางตัวป่วย หากลูกหมูเกิดอ่อนแอ เขาสั่งให้โยนทิ้งบ่อขยะ มีแมวจรตัวหนึ่ง เคยแอบเข้าไปในฟาร์ม เขาสั่งให้ลูกน้องเผาโดยไม่ลังเล แม่บ้านคนหนึ่ง พาลูกที่ป่วยมาทำงานด้วย เขาไล่ออกเพราะไม่ชอบกลิ่นยา เขาหัวเราะทุกครั้งที่เห็นสัตว์ดิ้นรนทรมาน แค่มันพูดไม่ได้ มันจะทุกข์อะไร เขาพูดอย่างไม่รู้สึกผิด จุดจบของอัศวิน วันหนึ่ง เขาถูกสุนัขข้างถนนกัดเป็นแผลเล็กๆ เขาไม่ใส่ใจ หลายวันผ่านไป แผลติดเชื้อ ร่างเขาทรุด และเสียชีวิตภายในเจ็ดวันด้วยโรคพิษสุนัขบ้า ไม่มีใครร้องไห้ ไม่มีใครมาเผาศพ มีเพียงเสียงเห่าของหมาที่ดังขึ้นในคืนนั้น ใกล้ศพที่ยังไม่ได้เผา เมื่อเขาเสียชีวิต จิตของเขาตกไปในขุมนรกตาปนะทันที อัศวินลืมตาในแดนที่ร้อนจัด ลมหายใจเต็มไปด้วยควันไฟ พื้นนรกคือเนื้อเยื่อเหนียวหนึบ กลิ่นเหมือนเลือดเน่า เขายังไม่ทันตั้งตัว ไฟจากใต้พื้นก็ปะทุขึ้นเผาร่างเขาทั้งตัว เขาร้องลั่น แต่เสียงที่ตอบกลับกลับไม่ใช่เสียงคน เป็นเสียงของลูกหมู ลูกแมว ลูกสุนัข เด็กเจ็บป่วย คนแก่ พ่นคำสาปจากรอบตัว แล้วเงาร่างขนาดยักษ์ที่มีหัวเป็นสัตว์ ค่อยๆยกคบเพลิงขึ้นมา มันคือวิญญาณแห่งความทุกข์ที่เขาเคยเหยียบย่ำ มันเผาร่างเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ครั้งแล้วครั้งเล่า เธอเผาพวกเราด้วยหัวใจเย็นชา วันนี้เราจึงขอเผาเธอด้วยเพลิงแห่งกรรม เปลวไฟที่ลุกโชนนี้ไม่ใช่ไฟจากฟืน แต่คือไฟจากความเกลียดชัง ความทุกข์และความเสียใจที่เขาสร้างไว้โดยไม่เคยสนใจ เขาร้องแต่ไม่มีใครดับไฟนั้นให้ เพราะในโลกที่แล้ว เขาไม่เคยดับไฟทุกข์ให้ใครเลย ข้อคิดจากนิทานธรรมะเรื่องนี้ เมตตาย่อมดับไฟแห่งบาปทั้งปวง แต่ผู้ใดไร้เมตตาคือผู้จุดไฟในใจของตนเอง จิตที่โหดร้ายนำพาไปสู่นรก จิตที่กรุณาแม้ตายจากโลกก็ขึ้นสวรรค์ได้ อย่ารังแกผู้ไม่มีเสียงตอบโต้ เพราะเสียงร้องเงียบๆของเขาจะกลายเป็นเพลิงใหญ่ในโลกหน้า คนใจโหดไม่เคยตายพร้อมความสุข ไฟที่เราใช้เผาคนอื่นในวันนี้ อาจเป็นไฟที่เราใช้เผาตัวเองในวันหน้า เมตตาไม่ใช่ของหรูหรา แต่คือเกราะคุ้มกันวิญญาณของใจ ขอฝากธรรมะและข้อคิดดีๆ เพื่อให้เกิดเป็นบุญกุศลในหัวใจ เกิดเป็นอานิสงส์ยิ่งใหญ่แห่งการทำบุญ จงบังเกิดกุศลแห่งบุญด้วยเทอญ อนุโมทนา สาธุ